คือไม่ได้พกอะไรมาเลยละดิ ปลากลัวฮึบ เออ กูตายตรงนี้แม่งเลยละกันเอ
Moharu Channel ยี่สิบสองตกลงมาจากที่สูง
อ เดี๋ยวดูดิ อาฆาตแค้นจัดเลยลงไปคือเป็นอาหารอย่างเดียว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ข้ามีตากันเองเหรอ โอ้โห มาแล้วจ้า ถือมาเลยจ้า ก็โอเคกราบสวัสดีช่วงนะครับผมกับผมในเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ผมก็แบบเปิด เปิด เปิดคลิปมาคือไม่อยากเปิดเลยนะเมื่อกี้ ดูดิ บ้านผมแว่งเนี่ย โอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้นวะพี่ ดูเขาทำดิพี่ โอ้โห ข่าวคือผมพังเบิด แต่ข่าวครั้งเดียวหายเบิดเลย ดูดิ ไม่ต้องมองหน้า โอ้โห ฝนก็ตกอีกดูดิ อะไรวะชีวิตเนี่ยพี่ เกิดมาก็เกิดอะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจจริงๆ ใจเย็นๆต้องไปปรุงก่อน ต้องไปปรุงก่อนลูก ต้องไปปรุงก่อน อะไรวะนะ โอ้โห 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 โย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  ชีวิตผมนี่มันจริงๆนะ
Moharu Channel ยี่สิบสอง ถูกคอริเปอร์ระเบิดใส่จนตาย
ครับครับครับ ไม่ต้องย้ำครับ ซิริครับ ไม่ต้องย้ำครับ โอ้ย น้ำป่าไหลหลากอีกแล้ว เวลเวลเสียไปแล้ว โอ้ย ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆ อืม เอาไม้บล็อกปิดบ้านก่อน คือน้ำก็ผมก็ต้องเอาไว้นั่นแหละ ไก่ผมก็จะไม่เหลือแล้วอะ ชีวิตผมจะแม่นอะไรก็ไม่รู้ เออ มาก็โดนปล้นโดนนี่อะไรก็ไม่เข้าใจ เรื่องปลูกไว้ที่หลังแล้วกันทางนั้นนะ หยุดน้ำป่าไหลหลากก่อนตอนเนี้ย น้ำป่าไหลหลากอยู่เนี่ย แล้วก็ตายได้แล้วพี่ เออ ลากไก่อยู่ไม่ได้ เฮ้ย โอ้ โอ้ย ไม่ต้องลงต้องเลี้ยงมันละไก่อะ ไม่ต้องลงต้องเลี้ยงมันละ บ้านเบิ้ลพังมาแล้ว ไม่ต้องทำแล้วละ ไก่เกยฟาร์มเฟิร์ม พัง พังหมด พังหมด พังหมดละ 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 ไม่ต้องออกไปไหนแล้วลูก อยู่นี่แหละ เละเทะหมดแล้วเนี่ย เละเทะหมดแล้วลูก เหลือแค่นี้แหละเนาะ โอ้ เกิดแต่กับกูแล้วเนี่ย เกิดแต่กับผมแล้วเนี่ย ไม่ไหวละ อื แต่มันก็ไม่ไม่นี่หรอกไปไปได้ละ ว่ายังไงก็เจอ ผมยังไม่เจอน้องมิตะเลยเขาว่าน้องมิ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมิตะก่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 อะไรอ่ะโหโหเชนซอด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ต้นมงต้นไม้ก็ไม่ได้ตัดแล้วมั้งเนี่ย ตามอยู่ปะเนี่ยตามอยู่ปะน่ะ แต่เด้อน้องมิตะพี่ขอฆ่าแกก่อนเด้อ มาบอกว่าเสียวว่าเสียวเสียวเออน้องมิตะจะมาฆ่าเดี๋ยวเพิ่งจะเจอก็เอาเลยเหรอ โหมาในในล่างโอ้โหมาแล้วน้องแกมาแล้วโอ้โหเพ่นเลยเพ่นเลย ลงถ้ำไปก่อนดีกว่าผมอยากรู้ว่าในถ้ำมันนี่นี่ไหม ไม่ใช่เลยหรอกเว้ยมันต้องไอ้นี่ว่ะ อืมรีบก่อนโอ้ยน่ากลัวมากน้องมิตะ ยังไม่เจอน้องแบบเวอร์ชันปกติเลยนะตอนเนี้ยเออ ผมว่าน้องน่าจะเที่ยวเล่นอยู่ข้างล่างแหละ เนาะใช่ไหม โอ้ยขนลุกเลยพี่ น้องมาแบบน่ากลัวจัดตอนเนี้ย เดี๋ยวลงไปดูด้วยเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าน้องอยู่ไหม คือไม่ได้พกอะไรมาเลยแล้วนี่ ปากลัวฮึบ เออ กูตายตรงนี้แม่งเลยละกันเอ
Moharu Channel ยี่สิบสองตกลงมาจากที่สูง
อ ข้างล่างวิ่งแบบน่ากลัวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว น้องมิตาเหรอโอ้โห โอ้โหน้องมิตาโอ้โห ดักพร้อมฆ่าเลยนะนี่ ดักพร้อมฆ่าเลยนะนี่ โอ้โห แล้วน้องปกติไปไหนเราไม่เจอน้องตัวปกติเลยนะ ซอมบี้ไม่ต้องเลยผมไม่มีอาวุธตอนเนี้ย มันโหดร้ายเกินไปเด้อพี่แป๊บนึงนะ เออจุโอ ไม่ทันได้ฆ่าผมหรอกผมฆ่าเองเลยเออนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวนอนก่อนได้ไหม เอาเช้าแล้วเหรอ
คุณสามารถนอนได้เฉพาะในเวลากลางคืน
ข้างบนจ้วงไม่พักเลยเนี่ยโอ้โหคือเห็นคือก็ต้องหนีอะทุกคนใครจะไปอยู่วะ น้องจ้วงอย่างหักหน่วงมากเลยอะ ใต้สถานเดียวอะเออ ผมว่าจะไม่ตามแล้วนะ แล้วน้องอยู่บริเวณแถวบ้านเราอะแล้วเราจะไปไหนได้ถูกปะล่ะเออ ผมเห็นละผมเห็นละผมเห็นละอยู่หลังแล้วเนี่ยอยู่หลังแล้วเนี่ยโอ้ย แล้วคือต้องหลบ monster อีกอะโอ้โห ชีวิตฉัน ตายซะเถอะ ว่าผมนอนตอนนี้วะผมไม่รู้แล้วล่ะผมนอนก่อนละ ผมนอนก่อนแล้วเดี๋ยวนะอึ๊บผมนอนก่อน ขอนอนก่อนเด้อขอนอนก่อนเด้อขอนอนก่อนเด้อ โหงานหยาบเลยพี่ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยคือโอ้โห วันที่ยี่สิบแล้วทุกคน ผมว่าเราเรารับมือไม่ได้ว่ะ แล้วโอ้โหแมงมุมดักหน้าบ้านจะบ้าตุย งั้นผมขอแทะบ้านนะ ผมขอแทะบ้านก่อนนะ ได้แค่ดาบไม่เหรอนี่ ได้ดาบอันนึงอยู่แล้วก็ขวานได้ไหม ครับที่ขุดละกันโอเค แต่เหล็กจะหมดแล้วนะนี่ รอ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  part ที่หมดหมดสัญญากับมีไซส์ก่อนตอนนี้ไม่ไหวละ โอ้โห ไม่เอามิตามิตามิตาเราคุยได้มิตาเราไม่ทำกันแบบนี้มิตาอุ้ยรอบนี้มิตาถือมีดเดี๋ยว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  มือโนโนมิตาดักอะแล้วจะออกจากบ้านยังไงล่ะทีเนี้ย พี่ผมไม่ตลกนะพี่มันออกไม่ได้เลย ตายแล้วทีเนี้ยโอ้โห โอ้โห ไปย่างอ่ะ น้องไม่น่าไปแล้วแมงมุมก็ดักโอ้ยชีวิตฉัน เอาจริงปะเนี่ยพี่ โอ้โห creeper อีกโอ้โห โอ้เลิกออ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 กคือออกคือ ออกคือพี่โอ้โห โอ้โห ออกไปก็โดนมิตา เออ ปิดประตูบ้านทันไหมก่อนพี่โอ้โหคือไม่ต้องเจอน้องมิตาปกติกันแล้วตอนเนี้ย อือหือ ไม่ไหวว่าไม่ไหวว่ามิตาไล่ล่าว่ะพี่ ผมรู้ละ ในในบ้านมันก็แหว่งละ ในในบ้านมันก็แหว่งละ ขอดูลาดเราข้างบนมา โอ้โหเชนซอก็มาอุ๊ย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  อุ๊ยเดี๋ยวนะ มิตาฆ่าตัวมิตาฆ่ากันเองเหรอ เดี๋ยวดูดิอาฆาตแค้นจัดเลยลงไปคือเป็นอาหารอย่างเดียวเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฆ่ามิตากันเองเหรอ หรือเปล่า นะตัวเชนซอไม่อยู่นะทุกคนดูดิ ตัวเชนซอมโอ้โห โอ้โหแล้ววิ่งอย่างไววิ่งอย่างไวเลย ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ทุกคนดูดิ มาดักไหมเนี่ยผมถามก่อนมาดักไหมไม่ดักใช่ไหมเออ ดูดิโอ้โหลงไม่ได้เลย ลงไม่ได้เลยดู ให้ชายพี่ถามแน่ ไม่ได้เลยว่ะ โอ้โห ลงไปเป็นอาหารแน่นอนอะตอนเนี้ย ผมเห็นน้องแล้วตอนเนี้ยผมเห็นน้องเลยอะ โอ้โหมาแล้วจ้าถือมาเลยจ้า ว่ายเลยไวเลยจ้าว่ายไวๆเลยจ้า รีบเลยจ้ารีบเลยรีบเลยสูดอากาศก่อน เอ้ยสูดอากาศก่อน โอ้ยมีแต่วิ่งหนีมิตาทั้งทั้งคลิปอะซ่อมบ้านไม่พอวิ่งหนีมิตาอีก part หน้าผมจะต่อเติมบ้านใหม่ละ โอ้ยชีวิตฉัน ข้างหน้าใครอะ โอ้โหข้างหน้าใครอะไม่รู้จักเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มิตาปกติปะ เฮ้ยมิตาเราเจอมิตาปกติทุกคน ทุกคนเราเจอมิตาปกติมิตา เฮ้ยเราเจอมิตาปกติทุกคน มิตา มาอยู่อะไรตรงนี้ โอ้คิดถึงแทบแย่มิตา ใครอ่ะอ๋อซอมบี้ อุ้ยมิตาอยู่ข้างล่างตรงนี้นี่เองทุกคน เฮ้ยน้องโลมาช่วยขอบคุณนะครับ ใจดีจังเลย น้องมิตาว่ายน้ำอยู่นู่นทุกคน แต่ตอนนี้น้องมิตาไอ้นั่นยังอยู่นะ เออนี่ว่าผมจบคลิปเลยดีกว่าก่อนที่ผมจะโดนฆ่าตายงั้นขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ตามกด subscribe ด้วยครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมผมเอาตัวรอดได้อยู่แล้วล่ะไม่เป็นไร เฮ้ยหลังเข้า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 ไอ้เหี้ยหิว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  ทุกคนทุกคนผมเจอผมเจอผมเจอผมผมถอยก่อนผมถอยก่อนลงน้ำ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 โอ้ย ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอกบอกเลยไม่ได้แอมหรอก ใครไวกว่ากันครับใครไวกว่ากันครับแค่นั้นแหละ มิตารอพี่ด้วยมิตา มิตารอพี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปแล้ว ไปคลิปกับน้องมิตาคนนี้ดีกว่าสองตัวนั้นมันน่ากลัวเกินไป ไปดีกว่าน้องมิตาของเราสู้ๆ เราอย่าไปตีน้องนะเดี๋ยวน้องจะตีเรากลับดูทรงละโอเคนะทุกคนไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม